นักเรียนเหลาดินสอให้พร้อมนะคะ ให้แหลม พร้อมที่จะวาดเส้นนะคะ เพื่อที่เส้นจะได้สวยงามนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีดินสอ EA ไม่เป็นไร ให้ใช้ดินสอธรรมดาได้เลยนะคะ ช่องของน้ำหนักการลงน้ำหนักดินสอนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ช่องนะคะ นับ 1 ก็คือเป็นอ่อนที่สุด จนไปหา 6 ก็คือเป็นลำดับที่เข้มที่สุดนะคะ ให้นักเรียนทำตามคุณครู ต้องเป็นเส้นตรงแนวเฉียงเท่านั้น แล้วก็ต้องเริ่มจากช่องที่ 6 เท่านั้น ห้ามเริ่มจากช่องที่ 1 เด็ดขาด ให้เริ่มตามคุณครูเริ่มจากช่องที่ 6 เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักที่ทำไปเนี่ยจะกะน้ำหนักไม่ถูกนะคะ ทำดินสอให้เข้มๆเลย วาดให้เข้มๆเลยในช่องที่ 6 เมื่อเข้มที่สุดแล้วนะคะ ก็จะค่อยๆไล่ลำดับอ่อนลงมาเรื่อยๆ จนอ่อนที่สุดนะคะ ถึงจะทำได้ ถ้าใครไปเริ่ม 1 ก่อนหรือ 2 ก่อนหรือ 3 ก่อนเนี่ย จะทำให้กะ น้ำหนักผิด แล้วก็ไม่มีความสวยงาม และกระดาษใบงานจะเสียไปเปล่าๆนั่นเองค่ะ เมื่อเราวาดเส้นทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ มันจะมีความสกปรกหรือว่ามีเส้นที่เกินออกมานะคะ ให้ใช้ยางลบๆ แล้วก็ใช้เช็ดชู่ในการปัดๆออกนะคะ ห้ามใช้มือ เพราะว่าเดี๋ยวมันสกปรก ทีนี้ต่อมาก็คือจะเป็นในช่องของช่องที่2นะคะ จะเป็นการไล่น้ำหนักอีกเหมือนกัน แต่จะไม่ไล่ทีละช่อง เราจะไล่ไปรวดเดียวเลย ซึ่งมันจะมีความยากกว่าช่องที่1นะคะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ ดูคลิปแล้วก็ทำตามคลิปได้เลย ค่อยๆทำนะ เน้นย้ำว่าจะต้องเป็นเส้นตรงแนวเฉียง และจะต้องเริ่มจากด้านหลังค่อยๆมาด้านหน้า เริ่มจากเข้มที่สุดก่อน แล้วค่อยๆไล่ระดับความอ่อนลงมานั่นเองนะคะ เพื่อที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้กะระยะ กะน้ำหนักมือได้ถูกต้อง และอย่าลืมว่า ต้องเหลาดินสอให้แหลมเส้นจะได้สวยๆ อย่างเห็นในคลิปนะคะ คุณครูสามารถ control คุณครูสามารถควบคุมเส้นที่อยู่บนดินสอได้นะคะ ไม่ต้องเลียนแบบคุณครูนะ และหลังจากที่เราลบส่วนที่มันเกินออกมา ส่วนที่มันสกปรกหรือไม่สวยนะคะ เราควรที่จะใช้เช็ดชู่ปัดเท่านั้น ห้ามใช้มือปัด เพราะว่ามือของเราเนี่ยมันอาจจะมีความร้อนหรือว่าเหงื่อ น้ำมันของมือติดออกมาถ้าเราเอามือไปปัดนะคะ อาจทำให้ภาพสกปรกได้ โดยเฉพาะถ้าใครมีดินสออีถ้าปัดปุ๊บเนี่ยมันลบออกยากนะคะ แล้วก็ที่เห็นคุณครูใช้เช็ดชู่ในการหมุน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 ภาพนะคะ เป็นเทคนิคที่ค่อยๆทำเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ยังทำไม่เสร็จ หรือว่าไม่มั่นใจว่าจะถูเช็ดชู่ให้ออกมาสวยได้ อย่าเพิ่งใช้เทคนิคการถูเช็ดชู่แบบคุณครูนะคะ ทีนี้ในคลิปเนี่ยจะเป็นการไล่น้ำหนัก ซึ่งถ้าเราคิดว่าน้ำหนักมันยังไล่ไม่สวยยังไม่เป็นเข้มไปหาอ่อนนะคะ เราก็สามารถเก็บรายละเอียดเติมแต่งให้มันดูเป็นมิติดูสวยขึ้นได้เรื่อยๆนะคะ อย่าใจร้อนนะ ทำไปทีละเส้นนะคะเมื่อนักเรียนวาดเส้นเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อถ่ายภาพส่งผ่านแชทส่วนตัวคุณครูนะ เขียนชื่อให้เรียบร้อย ถ่ายภาพออกมาให้ชัดๆนะคะ ผลงานชิ้นนี้มีความสำคัญมากนะคะ เป็นคะแนนเก็บของนักเรียนเอง กรุณาทำออกมาให้ดีที่สุดสวยที่สุด สุดฝีมือของนักเรียนเลย แล้วก็ส่งตรงตามเวลาด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนส่งผลงานตรงตามเวลา แล้วก็ส่งทุกคนด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ